สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการสอนการนำเข้าข้อมูลค่ะ แล้วก็การทำ subset ค่ะ ค่ะก็ให้ไปที่ Open Product นะคะ แล้วก็ทำการเลือกไฟล์ภาพที่เราต้องใช้ค่ะ ก็คือไฟล์ภาพ 1C ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการเปิดไฟล์ภาพค่ะ ให้คลิกขวาที่ไฟล์นะคะ แล้วก็เลือก Open RGB ค่ะ เพื่อทำการผสมสีเท็จ ตรงนี้นะคะให้เลือกเป็น Fill Color ค่ะ แล้วก็กดโอเคได้เลยนี่นะคะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าขอบเขตพื้นที่ที่ศึกษาค่ะ ให้ไปที่ Vector แล้วก็ Import ค่ะ แล้วก็เลือก Shapefile นะคะ นำ Shapefile ขอบเขตพื้นที่เข้ามาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขอบเขตตำบลท่าโพแล้วก็วัดพริกนะคะเสร็จแล้วเราก็จะทำการ subset เพื่อเอาแค่พื้นที่ที่เราศึกษาค่ะ ให้ไปที่ Raster นะคะ แล้วก็เลือก subset ค่ะค่ะในกรอบสีฟ้านี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่ที่เราศึกษาค่ะ ตรงแถบ band subset นะคะ ให้ select none เอา band ที่ไม่ต้องการออกค่ะ แล้วก็เลือก band 1ถึง band 12 ค่ะค่ะเสร็จแล้วก็กดโอเคได้เลย นี่นะคะก็จะได้ไฟล์ภาพ subset ออกมาค่ะ ให้คลิกขวานะคะ แล้วก็ Open RGB ค่ะ แล้วก็ผสมสีเท็จ แล้วก็โอเคได้เลยได้ออกมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าขนาดของภาพจะมีขนาดเล็กกว่า ภาพที่เรายังไม่ได้ทำการ subset นะคะ อันนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขอบเขตที่เราตัดทำการ subset ออกมานะคะ ซึ่งเราสามารถทำการเปิดปิดชั้นขอบเขตพื้นที่ได้ค่ะ ให้มาตรง Layer Manager นะคะ แล้วก็ Vector Data ค่ะ แล้วก็เปิดปิดที่ชั้นตำบลได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำภาพ 2A เข้ามาค่ะ ให้มาที่ Open Product นะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ภาพเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการเปิดไฟล์ภาพค่ะ ให้คลิกขวาที่ไฟล์ภาพ 2A นะคะ แล้วก็เลือก Open RGB ค่ะจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการผสมสีค่ะ ให้เลือกเป็น Fill Color นะคะ ค่ะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปที่เวกเตอร์ค่ะ แล้วก็ Import ไฟล์ขอบเขตเข้ามานะคะ เพื่อทำการ subset ภาพค่ะ ซึ่งเราก็จะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ทำการปิดทุก band ออกค่ะ แล้วก็เลือกแค่ 12 band ค่ะก็ได้ไฟล์ออกมาแล้วนะคะ ให้ทำการเปิด OpenRGB ออกมาค่ะ แล้วก็เลือกเป็นสี Fill Color ค่ะ ค่ะ ภาพที่สับเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ โดยที่ภาพซ้ายนะคะ จะเป็นภาพ 1C ค่ะ ส่วนภาพขวาเป็นภาพ 2A ค่ะ